โอ้โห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 ช็อตนี้ช็อตนี้เชียร์มวยเด่นผาด่างเป็นไงออกตัวแรงด้วย <laughs> โอ้โหอายุสิบแปดโอ้โหโดนไปครับอุ้ยหลบได้อุ้ยเด่นผาด่างเก่งเว้ยอุ้ยอุ้ยเอาแล้วเอาแล้วอุ้ยหลบได้อัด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 โอ้โหจังหวะนี้ตุ้ยท้องไปหนึ่งโอ้โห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 ช็อตนี้ช็อตนี้โอ้โหโอ้ยยังไงเอ้ยเฮ้ยลุ้นโอ้โหโอ้โหกระโดดใส่โอ้ยโอ้ยศอกโอ้ยโอ้ยโอ้โหโอ้โหเจ็บเจ็บเลยโอ้โหน่ะเอ้ยเอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยยังไงเอ้ยโอ้ยโอ้ยเตะโอ้ยโอ้ยเดือดแล้วเดือดเดือดโอ้ยโอ้ยโอ้ย